จะบอกว่าหนูกดดันมากมากมากพี่พี่นักข่าวน่าจะรู้ เพราะว่าไม่รู้ เพราะว่าแบบไม่ให้สัมภาษณ์ใด ๆ เลย เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอยากให้แบบ เล่นได้อย่างฟรีสไตล์แล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้มัน
สุดยอดผลงานของทัพนักกีฬาไทย วันเดียวเก็บ3เหรียญโอลิมปิกปี 2024 ได้สำเร็จ เหรียญทองได้แก่น้องเทนนิสพาณิภัค สุดยอดความภาคภูมิใจของคนไทยจากกีฬา เทควันโดประเภทหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง และเหรียญเงินเป็นของสุรจนาคำเบ้าในการแข่งขันยกน้ำหนักหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม เหรียญทองแดงได้แก่เจ้าฟ่างธีรพงศ์จากกีฬายกน้ำหนักชายรุ่น 61 กิโลกรัม ทางทีมงาน SB TOP LIST จะมาประมวลผลงาน สุดยอดครั้งนี้ให้ได้ชมกันครับ เรียกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมดีกรีแชมป์เก่ากันเลยทีเดียว สำหรับน้องเทนนิสพาณิภัคจอมเตะสาวไทย ในการแข่งขันกีฬาเทควันโดโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีส และเป็นการเตะครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของน้องเทนนิสก่อนจะเลิกเล่น ด้วยการสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองโอลิมปิก2สมัยซ้อนคนแรกของไทย และเป็นการฉลองวันเกิดครบ 27 ปีอีกด้วย เริ่มต้นการแข่งขันด้วยการประเดิมสนามป้องกันแชมป์ ด้วยการเอาชนะอูเมมาเอลบุชชีจากโมร็อกโกไป 2-0 ยก ในการแข่งขันเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง รอบ 16 คนสุดท้าย ต่อมาในรอบ 8 คนสุดท้ายน้องเทนนิสเอาชนะดุนยาอาลีอาบูลทาเลบจากซาอุดีอาระเบียไป 2-0 ยก หลังจากนั้นไม่นานน้องเทนนิสก็โชว์ฟอร์มเด็ดในรอบรองชนะเลิศ 4 คนสุดท้าย ด้วยการเอาชนะเลนาสตอยโควิชจากโครเอเชีย 2-0 ยก ผ่านเข้ารอบชิงไปได้แบบฉลุย พร้อมการันตีขั้นต่ำที่เหรียญเงิน สำหรับศึกในรอบชิงชนะเลิศของน้องเทนนิส ต้องพบกระดูกชิ้นโตจากจีน แต่ด้วยความเก๋าของน้องเทนนิสก็สามารถสอนเชิงเอาชนะสาวจีน 2-1 ยก คว้าเหรียญทองไปได้อย่างสุดมัน เป็นของขวัญวันเกิดที่สุดยอดมากของน้องเทนนิสและของคนไทยทั้งประเทศ
มากๆหนูมีความสุขที่ทำมันสำเร็จให้กับคนไทย แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดหนูด้วยวันที่ 8 สิงหาเป็นเหรียญทองก็ชื่นใจมากๆค่ะ
และเหรียญเงินได้แก่ เจ้าฟ่างธีรพงศ์จากกีฬายกน้ำหนักชายรุ่น 61 กิโลกรัม จอมพลังหนุ่มไทยคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมชาย กีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีส รุ่นนี้มีหลี่ฟาปินเจ้าของสถิติโลกในน้ำหนักรวม และยังเป็นเจ้าของสถิติโอลิมปิก และแชมป์เก่าจากจีนเป็นตัวเต็ง และอีกทั้งยังมีมอริสแฮมตันจากสหรัฐอเมริกา มอริสแฮมตันเริ่มจากท่า snatch ธีรพงษ์ยกได้สถิติ 132 กิโลกรัม เริ่มจากเรียกน้ำหนัก 117 130 132 ผ่านได้ทั้งหมดเป็นอันดับ 3 ของท่านี้ และอันดับ 1 เป็นของหลี่ฟาปินจากจีน 143 กิโลกรัม ทำลายสถิติโอลิมปิกของตัวเองที่เคยทำไว้ 141 กิโลกรัมเมื่อ 3 ปีก่อน อันดับ 2 ตกเป็นของอีโก้อิราวานจากอินโดนีเซีย ที่แข่งขันโอลิมปิกเป็นสมัยที่ 5 ทำสถิติ 135 กิโลกรัม และต่อมาธีรพงษ์เรียกน้ำหนักครั้งแรก 167 กิโลกรัม และยกผ่านครั้งที่ 2 เรียกน้ำหนัก 169 กิโลกรัม ยังไม่พลาดครั้งสุดท้ายเรียกน้ำหนัก 171 กิโลกรัม ยกได้สำเร็จทำให้ได้สถิติ 171 กิโลกรัมในท่านี้ น้ำหนักรวม 303 กิโลกรัม ทำลายสถิติที่ดีที่สุดของตัวเองที่เคยทำไว้ 299 กิโลกรัมได้สำเร็จ คว้าเหรียญเงินได้สำเร็จ ทำให้เจ้าฟ่างธีรพงษ์จากกีฬายกน้ำหนักชายรุ่น 61 กิโลกรัม เป็นอีกหนึ่งในสามของความภาคภูมิใจของคนไทยและชาวอาเซียนเลยล่ะครับ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ทำผลงานออกมาดียอดเยี่ยมจนได้เหรียญเงินโอลิมปิกครับ สถิติถือว่าดีกว่าเดิมเลยครับ เป็นสถิติที่ดีที่สุดตั้งแต่แข่งมาในรอบ2 ปีเลยครับ ก็พยายามทำสมาธิครับ ช่วงแรกๆอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย พอวอร์มขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยก็รู้สึกว่าโอเคมันเข้ามันวอร์มจนเข้าจนความตื่นเต้นหายไปหมดแล้วครับ อย่างแรกเลยคือสร้างบ้านให้พ่อครับ เพราะว่าอยากให้พ่อมีบ้านอยู่ครับ ส่วนที่เหลือก็ ค่อยว่ากันครับ ยังไม่ได้คิดถึงอนาคต ตอนนี้คือจะสร้างบ้านให้พ่อก่อนครับ ก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูมาจนอายุ 21 ปี แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด เวลาตั้งแต่ยังไม่เก็บตัวจนเก็บตัวจน มาได้เหรียญโอลิมปิก ก็ขอขอบคุณทางบ้านมากเลยครับ ที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับ
เหรียญทองแดงอีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยก็คือ สุรจนาคำเบ้า จอมพลังไทยที่คว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2024 ยกน้ำหนักหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม รับเงินอัดฉีด 7 ล้านบาท โดยยกน้ำหนักรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง รุ่นนี้มีจอมพลังดาวดังชิงชัยหลายคนไม่ว่าจะเป็น ฮัวจือฮุยจากจีนเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว 2020 ซึ่งในครั้งนั้นได้ทำสถิติโอลิมปิกไว้ที่ 210 กิโลกรัม ไซคอมิราบายจากอินเดีย ดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิกโตเกียว 2020 สุรจนาคำเบ้า ยกผ่านครั้งแรกที่ 86 กิโลกรัม จากนั้นครั้งที่ 2 เรียกเหล็ก 88 กิโลกรัม แต่จังหวะดันเหล็กขึ้นล็อกแขนไม่อยู่ ทำให้เหล็กตกหลัง ก่อนจะออกมาแก้ตัวสำเร็จในครั้งที่ 3 ที่น้ำหนักเดิม ทำให้สถิติอยู่ที่ 88 กิโลกรัม เท่ากับไซคอมิราบายจากอินเดีย ส่วนฮัวจือฮุยจากจีนยกได้ 89 กิโลกรัม และมิเฮลาวาเลนติน่าจากโรมานียกได้ 93 กิโลกรัม ทำให้ต้องลุ้นแย่งเหรียญกันต่อ และสุรจนาคำเบ้าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ครั้งแรกยกผ่านที่ 110 กิโลกรัม ครั้งที่ 2 ยกผ่านที่ 112 กิโลกรัม และครั้งที่ 3 เรียกเหล็ก 114 กิโลกรัม แต่ยกไม่ผ่านทำให้สถิติน้ำหนักรวมอยู่ที่ 200 กิโลกรัม คว้าเหรียญทองแดงสำเร็จ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม ช่อง SB TOP LIST ของเราไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ